ตัวนี้ Attrage ปี 22 1.2 ตัวท็อปสุดเกียร์ออโต้ CVT ไม่ต้องคิดกันเยอะมาก ไมล์หลักหมื่นโล ถูกกว่าป้ายแดงโคตรเยอะ 300,000 บวกบวก แต่คันนี้ถ้าเกิดใครดูมาให้ผ่อนเพียงเดือนละ 6,000 ต่อสัญญา รายได้ 12,000 บาทซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องไปง้อใคร ไม่ต้องไปพึ่งพาใคร ตัวคนเดียว ขับคนเดียว ใช้งานคนเดียว ประหยัดน้ำมัน แต่โคตรเฟี้ยวโคตรหล่อ ออปชั่นโคตรดี กล้องมองหลังก็มีนะ ไฟเบรกก็ LED นะ ล้อยางทุกอย่างก็เดี๋ยวตั้งศูนย์ให้ พวงมาลัยนี่เป็น multi นะ คอนโซลหน้าแอร์แบ็กคู่หน้ามีมาให้ จอ touch screen นี่รถอีโคคาร์รุ่นอื่นมีไหม ไม่มี แอร์เป็นแบบปรับออโต้ cruise control ยังมีเลย start stop กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติ เบาะนี่ไม่ธรรมดานะ ให้มาเป็นตัวเบาะหนังตัดด้วยเส้นสีขาว ลายสวยๆ เบาะใหม่ๆ การใช้งานน้อยๆ ภาษีพรบป้ายวงกลม เดี๋ยวจากการต่อให้หมดไม่มีการเก็บค่าดำเนินการใดๆทั้งสิ้น แม้แต่บาทเดียว